สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Arise Crossover นั่นเองนะครับผมนะฮะในคลิปนี้นะครับนะผมได้ทำการ AFK นะครับนะก่อนที่จะมาอัดคลิปนะผม AFK มาประมาณคืนหนึ่งนะครับทุกคนก็ AFK ไออะไรวะ Infinity ตรงนี้นะครับของอีเวนต์ใหม่นะฮะนี่ครับผมนะก็ผมได้ตัวนี้มาค่อนข้างที่เยอะนะตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนซึ่ง R ได้ rank R ด้วยนะเหมือนโอกาสจะได้ rank R ด้วยนะผมจะให้ทุกคนดู R บวกด้วยนะ นี่เห็นปะได้ R บวกด้วยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจมันโหดหรือเปล่านะก็น่าจะโหดแหละนะทุกคนเดี๋ยวดีได้ตัวนี้ rank R บวกด้วยนะกับใครที่เป็นสายเงานะก็สามารถที่จะมาลง AFK นะหาพวกเงา R บวกได้เลยโดยที่เราไม่ต้อง craft เลยนะค่อนข้างที่จะสบายมากนะแต่ว่าในคลิปนี้นะผมจะไม่ได้มารีวิวสายเงานะเพราะว่าผมอวยสายดาบนะครับผมนะผมได้ relic สุดโหดมานะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูไม่รู้โหดหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะโหดแหละนะครับทุกคนนะ นี่เลยครับเอ้าไม่ใช่ นี่ฮะ relic ผมลองใช้แล้วนะครับนี่ฮะบวก damage weapon นะครับผมนะทุกคน 300% นะครับอันนี้คือแค่ rank C นะครับนะเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดนะครับทุกคนเดี๋ยวไปอัปเกรดไม่รู้จะตั๋วกูมีตั๋วปะเนี่ย อย่าบอกนะว่า อุ้ยมี900ไม่น่าพอฮะ <laughs> ไม่น่าพอฮะตั๋วนะครับเนี่ยผมได้ไอของมาเยอะมากทุกคนเห็นไหม relic มาเยอะมากอันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็โหดนะแบบบวก damage เงา 148% เลยนะทุกคนแต่มันก็ กระจอกนะเอาจริงๆไปใส่พวก up level น่าจะดีกว่านะครับ up level เงานะแต่ที่มันโหดจริงๆนะก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับทุกคนเห็นไหม rank A นะ 357% นะครับทุกคนค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับอันนี้ relic ที่ผมได้มาก็ประมาณนี้ นี่อันนี้บวกเลเวลเงาก็กระจอกนะ เอาง่ายๆนะครับอีเวนต์นี้ที่ดีที่สุดนะก็น่าจะเป็นเทียนนะครับผมที่แบบบวก damage ดาบ 300% เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไป up level นะครับทุกคน ดูว่าผมจะ อัพได้หรือเปล่าตั๋วไม่มีด้วยดิ สวยละ ไม่เป็นไรลองดู โอเคฮะ อัพไปเลย โอ้ยมันใช้เพชรนี่หว่า เนี่ย400 400 455% 490% 522% นะครับนะ rank N บวก 577% 630% 682% 735% แล้วก็ ตันเรียบร้อยฮะ rank GM บวกนะฮะประมาณ 735% นะครับทุกคนโคตรโหดนะครับอันนี้ เฮ้ยมันโหดมากโอ้มันอัพ rank N บวกได้แล้วนี่หว่าเอ้ย G เอแล้วว่า GM บวกนะเดี๋ยวยังไม่ได้อัพพรุ่งนี้เลยเดี๋ยว ไล่อัพเลยแล้วกันอะ ไล่อัพเลยฮะเดี๋ยวไปดู damage ดาบกันทีหลังครับทุกคน โอ้โห เฮีย ผมบอกเลย ดาบจะกลับมายั่งยืนหรือเปล่าครับ <laughs> เฮ้ย อย่างนี้ดาบต้องมา เอ้าผมลืมถอดอันนึง แบบนี้ดาบต้องมาแล้วฮะ ถอดครับ ไม่ใช่ นี่ฮะหน้ากากมาเลยปั๊บให้ครับ54อันไหนวะ อันไหนวะที่ผมใช้บ้างเนี่ยลืมไปหมดละ อัพแม่งหมดแล้วแล้วกันเจียมละ บวก 300% นะเนี่ย สุดโหดเลยฮะ อันนี้อัพไปเลยฮะ อันนี้100บวกไป100เวลนะฮะ อันนี้สับสายเงาฮะพลาดไม่ได้ครับผม อัพไม่หมดเลยแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งนะ แรง โอเค ดาบ อัพเลย บวก12เวล แล้วก็ไข่94เวลฮะ อันนี้ โหดอยู่ 273% อ่ะไม่หมดฮะค่อยว่ากัน เกือบ 200% อะโคตรโหด ผมบอกเลยว่าสายดาบสุดโหดแน่ทุกคน เกือบ 200% ก็ค่อยมาดูนะว่าสายดาบสายเงาอะแต่ผมคิดว่าสายเงาก็น่าจะโหดกว่าอยู่ดีครับ อันนี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ อัพแม่งหมดอะอะไรแรง GM กูอัพหมดอะ ไม่ต้องละอันนี้แม่งดูกระจอกละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ relic กันดีกว่านะครับนี่ฮะ relic สายดาบผมใส่ไปแล้วนะครับทุกคนแล้วผมจะ อันนี้ rank GM บวก157เองเหรอกระจอกมากเลยครับ เราใส่ได้9อันนี้ใช่ไหม อันนี้ 200% เอ้าเราใส่ได้แค่นี้เหรอ เอาแล้วผมต้องมานั่งเรียงใหม่ละ ถอดอันนี้ แล้วก็ใส่ แท่งเทียนไปครับ เอ้ยเดี๋ยวผมอยากดูว่าเซตปกติที่ผมใส่เนี่ยมัน damage เท่าไหร่ โอเคฮะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ใส่ relic แท่งเทียนนะครับ เราดู damage ดาบนะ อยู่ที่ประมาณ 11.22 TVG นะครับผมนะทุกคน damage ดาบตอนนี้นะ ถ้าผมเปลี่ยน relic ล่ะ ผมเอา relic กระจอกที่สุดออกเลยแล้วกันนะ อันนี้นะ 157% นะ ผมเปลี่ยนไปใส่อันนี้ 700% ครับน้อง แล้วผมก็ทำการ edit แล้วก็ save ไว้ก่อนเลยครับ ดู damage นะฮะ 700% เพิ่มมาขึ้นมาเป็น 14ทำไมมันรู้สึกน้อยจังวะ <laughs> เพิ่มมาแค่3 TVG เองนะครับ รู้สึกน้อยอ่ะ ตั้ง 700% เลยนะ โอ้ดู damage weapon ผมบวกแบบ 1.59 T เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน trillion อ่ะ โอ้โห โหดมากครับผมนะทุกคน แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่สุดอยู่ดีวะ สายเงา น่าจะโหดกว่า <laughs> หรือเปล่าครับ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้ผมใส่ relic ได้8อะไรวะ ปกติมันต้องใส่ได้9ดิใช่ไหม ผมไปพลาดอะไรไปวะ slot relic ก็บวกแล้วนี่ ทำไมผมใส่ได้แค่นี้อ่ะผมไปพลาดอะไรวะผมลืมทุกคน relic ไอ้กิวผมก็อัพแล้วนะ มีอีกเหรอ ไอ้กิว5อ๋อ talent ครับ talent อันนี้นี่ไงผมไปใส่อันนี้ครับผมนะ boost XP Insane นะครับผมนะ อันไหนมันจะโหดกว่ากันวะอันนี้ ใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับผมนะทุกคนว่าอันไหนมันจะโหดกว่ากันนะผมจะเอา sharpness accept หรือว่าเพิ่ม relic อันไหนโกงกว่ากันอันนี้ใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับทุกคนสายดาบนะครับ ขี้เกียจลองครับประเด็นตั๋วจะหมดละโอเคฮะซึ่งสายดาบนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ relic ที่ทุกคนต้องหาเลยนะครับผมนะผมคิดว่ามันโกงมากๆนะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะบวก 735% เลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะซึ่ง map ไอ้ภาค 2 ก็มาแล้วนะครับเห็นหลายคนเขาบอกว่ารอกันมามากเลยแต่ตอนนี้มันเปิดให้ทดลองแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครสนใจเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ เย็นนี้นะเย็นนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์นะครับในแบบอะไรภาค 2 นะก็เข้ามาดูกันได้นะครับแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะก็ก่อนที่จะไปนะผมฝากสปอนเซอร์ผมก่อนแล้วกันนะแอป UgPhone นะแอป AFK ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเป็นแอปที่ผมใช้ AFK ลงอีเวนต์นี้แหละนะครับนะทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะอย่าลืมใช้โค้ดผมด้วยนะก็ได้สิทธิ์ทดลองใช้ฟรีนะครับนะของฟรีใครจะไม่ชอบใช่ไหมแล้วก็ได้เพชรฟรีด้วยนะครับนะก็ลองโหลดกันมาดูได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มาผมจะมาในคลิปหน้านะครับผมบาย